เป็นผู้เจริญ ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ฮักธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมจารีสุขังเสติ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมเป็นผู้เจริญ เพราะฉะนั้นในที่สุดแห่งการอธิบายธรรมะมื้อนี้ อาตมาภาพขออาราธนาเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ตลอดบุญกุศลทั้งหลายที่พี่น้องได้บำเพ็ญมาแล้วก็ดี คิดจะบำเพ็ญต่อไปในอนาคตก็ดี บำเพ็ญอยู่ในปัจจุบันนี้ก็ดี ขอให้มาเป็นภาระปัจจัย มาปกป้องคุ้มครองบรรดาพี่น้องทั้งหลาย ให้หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย มีอายุมั่นขวัญยืน ได้ค้ำชูพระพุทธศาสนาต่อๆไปทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ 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 อนุโมทามะ